วันก็ลบทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่วันทำแจกที่เป็นคลิปก็คือ Introduction และปุ่มกดติดตามกด Subscribe พร้อมเสียงกระดิ่ง วันทำแจกเยอะมากจริงๆทุกคน 200-300 แบบไปเลือกเอาไปเลือกเอา ทีนี้นะคะ ทีนี้สำหรับมือใหม่จริงๆ โอ้ยมันตัดต่อยังไง มันทำยังไงปกนี้ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไปเอาที่วันแจกแล้วเอามาใช้แบบไอวีระ วันให้คะแนนหน้าปกเต็ม 10 เราอยากโฆษณาอะไรลงไปตรงนี้ เราใส่ลงไปในแบนเนอร์ค่ะ และแบนเนอร์อย่าไปใส่ข้อความอะไรเยอะ เพราะผู้ชมเห็น อันนี้คือหน้าจอ iPad ผู้ชมจะเห็นแบบนี้ คล้ายๆกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่ถ้ามันอยู่บนมือถือนะคะ มันจะเห็นแค่นี้ค่ะ ถ้าอยู่บนมือถือเราจะเห็นหน้าปก หน้าช่องเท่านี้ เล็กๆเท่านี้นะคะ ในโซนซ้ายมือที่ทุกคนเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาดูในมือถือมันเห็นเล็กมากๆ เราก็ไม่ต้องไปใส่ตัวหนังสือเยอะค่ะ ใส่แบบไอ้วีระแบบนี้เรียกว่าดีแล้ว พอแล้ว เท่านี้พอนะคะ เรามาดูต่อค่ะว่าหน้าช่อง YouTube มันมีอะไรบ้าง คำว่าหน้าช่อง YouTube เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้าบ้าน YouTube นะคะ หน้าบ้าน YouTube คือสิ่งที่ผู้ชมจะเห็น การจัดหน้าช่องตรงนี้มันอยู่ในเครื่องมือหน้าตาแบบนี้นะคะ วาดรูปเก่งมากนะ หน้าตาแบบนี้เรียกว่าการปรับแต่งช่อง ซึ่งวันทำคลิปให้ดูวันเรียกการปรับแต่งช่องที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับช่องเราว่า การปรับแต่งช่องแบบแมกกาซีน เพราะฉะนั้นใครอยากทำแบบอ้ายวีระเนี่ยทำตามวันแล้วนะคะ คือจัดหน้าช่องแบบแมกกาซีน เราอย่าลืมนะคะ คนที่ใช้ช่อง YouTube เนี่ยมี2คนก็คือมี2ประเภทก็คือเจ้าของช่อง YouTube คือคนที่ต้องมีความรู้ในเรื่องการทำช่อง YouTube และ2คนดู YouTube คนดู YouTube เขาไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการทำช่อง YouTube ค่ะ การปรับแต่งหน้าช่องแบบแมกกาซีนจะช่วยให้อำนวยความสะดวกให้ผู้ชมได้ดูคลิปเราแบบแมกกาซีน เราอยากนำเสนออะไรเราเรียงหน้าไว้เลยค่ะ การปรับแต่งช่องแบบนั้นไปดูคลิปสอนที่ชื่อว่าการจัดหน้าช่องแบบแมกกาซีน แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้ม จะเห็นคลิปสอนของวันนะคะ อันนี้คือการปรับหน้าช่อง และตัวต่อไปโลโก้ช่องและชื่อช่องค่ะ โลโก้ช่องและชื่อช่องคือส่วนนี้นะคะ รูปเราคือโลโก้นะคะ โลโก้ทำอะไรได้บ้าง 1. เอาหน้าตัวเองโดดๆสดๆแบบไอ้วีระมาลงก็ได้ 2. หน้าช่อง YouTube แบบโลโก้ช่องก็ได้ เดี๋ยววันจะไปดูช่องคุณยุทธนะคะ ว่าทำหน้าช่องแบบไหน โลโก้เป็นแบบไหนนะคะ นี่คือส่วนของหน้าช่อง และสิ่งที่เราจะเห็นผู้ชมจะเห็นก็คือรายการของช่อง รายการมีอะไรบ้าง 1. หน้าแรก 2. วิดีโอ 3. Playlist 4. ชุมชน คือหน้าโพสต์ ถ้าคนกดติดตามยังไม่ครบ 500 ซับ จะไม่มีปุ่มชุมชนนะคะ และช่อง ช่องคือรายการติดตามค่ะ ที่เราไปติดตามกดติดตามไว้นะคะ และเกี่ยวกับคือการอธิบายช่องนะคะ อธิบายว่าช่องเราทำอะไรนะคะ นี่คือหน้าช่องมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความรู้เบื้องต้นเลย ที่คนทำช่อง YouTube จะต้องรู้ เดี๋ยวเราไปดูช่องคุณยุทธนิดหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากเลยคุณยุทธ ยอดไปถึงไหนปังไปถึงไหนแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะน้องบิ๊กโบ สวัสดีค่ะคุณ โอ้โห บิ๊กโบ มาทำไม 2-3 ช่องฮะ มาทำไม 2-3 ช่อง ไม่ได้อยากแลกซับ อยากได้คนมาเรียน Lifestyle by ยุทธ เราไปดูกันค่ะหน้าช่องคุณยุทธนะคะ เรียกว่าหน้าช่องแบบหลอกลวง อันนี้แซว อันนี้แซว